ตุ๊กกะตะ3ปี้น้องตอน2 กุนก็เข้ามาฮักษายาปอหมดเมือง ก็บ่มีไผฮักษายาได้ ปอพญาเจ้าลือเมือง จึงได้หือเสนาอามาตย์ไปป่าวประกาศ ตามโหเมืองหน่อยใหญ่ต่างๆ กุนต่างตีต่างบ้านต่างเมือง เมื่อหูข่าว ก็ได้มาฮักษายาเจ้านางจำคำ แต่ก็บ่มีไผฮักษายาใด กล่าวถึงตกกะตะไอแสง ได้ขี่ม้าโตตีฟื้นขึ้นมานั้น เข้ามาในเมืองรัตนนคร เจ้าเมืองหันม้าโตนั่นก็จือได้ว่า ปินม้ากุนเมืองนี้ ตีตายไปแล้ว แล้วเอาไปไหลน้ำ เมื่อ7 วันลงแล้วมา เจ้าเมืองจึงได้เข้าไปถามอ้ายตกกะตะว่า เอาม้าโตนี้มาจากไหน ตกกะตะอ้ายแสง ก็ตอบว่า คอยปิ้นกุลยามาโตนี้ฟื้นขึ้นมาคอย เจ้าเมืองก็ได้เล่าลือกันเลิง ตกกะตะอ้ายแสง ยามาโตนี้ฟื้นขึ้นมาได้ เรื่องนี้ไปถึงหูเสนาอามาตย์ อามาตย์ก็ได้นำโต ตกกะตะไอแสงไปเข้าเฝ้าพญาเจ้าเมือง ไหวสาปอพญาคอย เออ ดีแหละ อ้ายมีจื่อว่าสัง คอยจื่อว่าอ้ายแสงคอย แล้วอ้ายตีหักษา ยาลูกยิงเจ้านางจำคำของเฮาได้ว่า คอยตีรอหักษาต้องคอย กันตีหือคอยหักษายาเจ้านาง หือกังผากังเจ็ดจัน แล้วก๊อกใส่น้ำมาหนึ่งก๊อกห้ามกุ้นตังนอกเข้ามาตังในเด็ดขาดเมื่อข่อยยังหักษายาอยู่นั่น ปอพญาก็เข้าเบ้าใดถ้าเบ้าเฮ็ดตามนี้ข่อยก็เบ้าหักษายาเจ้านาง ปอพญาก็หับปาก แล้วก็หือตกกะตะอายแสง หักษายาเจ้านางจามคำในหุ่นนี้ ตกกะตะอายแสงก็ได้เข้าไป หักษายา เจ้านางจามคำกุนเดียว ตกกะตาไอแสงก็ได้เอาไม้ป๊อดตีเน็บโหเตียวออกมาฝุ่น แล้วก็หลอเข้าไปในศพเจ้านางจามคำ เวลาปุ่นไปโจคาวหนึ่ง ปอพญาและเสนาอามาตย์ ตีเฝ้าอยู่ตั้งนอกอดปินหงเจ้านางบ่ได้ ตันใดนั่น เจ้านางจามคำ ก็ได้เปิงผากังเจ็ดจันออกมา แล่นไปกอดตุนโตปอแล้วว่า
ปอแอไขยาเข่า
ปอพญาและเสนาอามาตย์ก็ดีอกดีใจกัน ตีเจ้านางจามคำฟื้นขึ้นมา แล้วตกกะตาอ้ายแสงก็ได้กินแขกแอบเจ้านางจามคำและตกกะตาอ้ายแสง ก็ได้จื้อใหม่ ปอพญาลือเมืองปินกุนตังหือ จื้อว่าเจ้าแสงฟ้า อยู่มาวันหนึ่ง ปอพญาก็ได้ถามลูกเขยว่า ติอยู่จอมปอกาว่าติไปสร้างบ้านแปลงเมืองใหม่ก็แล้วแต่ใจลูกจายต่อเนอ ถ้าติไปสร้างบ้านแปลงเมืองใหม่ปอที่หือของวิเศษไปตั้งบ้านแปลงเมืองใหม่เจ้าแสงฟ้าก็ได้ตอบปอพญาไปว่า คอยติไปตั้งบ้านแปลงเมืองใหม่คอยจากนั้นปอพญาก็ได้เอาของวิเศษสามอย่างออกมาหือลูกเขยผืนนี้ปิ้นผ้าวิเศษเนอ อันนี้ปิ้นธนูวิเศษ อันนี้ปิ้นไก่แก้วเนอ หือเอาสามอย่างนี้ ไปตั้งบ้านแปลงเมืองใหม่ต่อ แล้วปอพญาก็ได้สอนวิธีการใจ ของวิเศษสามอย่าง หือลูกเคยฟัง หือไปเสาะหากลางย่างกว่างที่มักที่ถูกใจนั่น เอาธนูวิเศษปดไปตั้งสี่หุน หุนออกหุนตกหุนเหนือหุนไต่ เวลาโหคำ หือไปนั่ง กลางใจตีกว่างนั่น หือเอาผ้าวิเศษปกโหถึงโตไว้เนอ เอาไม้มาแปลงปิ้นก้อนหือไก่แก้วอยู่ กันได้ยินเสียง ไก่แก้วขัน ตั้งหนึ่ง ได้ยินเสียงสังก็แล้วแต่ บ่ว่าเสียงเสือเสียงสัตว์ต่างๆเสียงผี เสียงสางเสียงลม เสียงฟ้าห้องฟ้าผาก็อย่าเปิงผาออกมาเด็ดขาดเนอ อย่าได้โก ไก่แก้วขันสองตังก็อย่าเปิงผาออก กันไก่แก้วขันใด สามต่างมาเมื่อใดกอยเปิงผาออกเตาะเนอ จากนั้นเจ้าแสงฟ้าก็ได้เฮ็ดจอมตีปอพญาได้สั่งไว้นั่นนางเอาผ้าปกโหถึงโตเวลาปุ่นไปไก่แก้วก็ขันหนึ่งตัง มีเสียงลุม เสียงเสือเสียงสางผีนางใหม่และเสียงต่างๆ ห้องห้องหุยหุย ปินตีดีโกแต่แต่ และลุ่มหลงก็ปัดมาเจ้าแสงฟ้าก็อดทุนเอา บ่ยอมเปิงผาออก เวลาก็ปุ่นไป ไก่แก้วก็ขัน สองตัง เสียงต่างๆก็ยังเบาหายดีโกขืนแทงเหลือเก่าเจ้าแสงฟ้าก็คิดถึงคำสอนของปอพญา ก็อดทนเอาบ่ยอมเปิงผาออกแล้วก็กองว่า เมื่อใดน้อ ไก่แก้วตี้ขันตั้งสาม เวลาปูนไป โจอึดใจ๋ ไก่แก้วก็ขัน เจ้าแสงฟ้าก็เปิงผ้าออก ก๋างยางกว้างใหญ่ ได้ก๋ายเป๋นบ้านเป๋นเมือง มีกุนฮับใจ๊ ปอติ๋มอยู่บึดๆ ขอหื้อติดต๋ามตอน 3 ตอนจบแทงคอย จอยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามคอยแด่ วันนี้ขออำลาไปก่อน ตอนหน้าปะปบกั๋นใหม่ จาก Tawan Fangkhong สัสดีคอย